มาโผล่บุญชูเฉยครับ ฮะ เศร้า ผ่านมาพอดีครับพอดีโอ้โห บุญชูเปิดให้ FC แล้วครับ พี่เล็กก็อยู่ตรงนู้นนะฮะ ให้ช้าจะให้บุญชูครับ พอดี ตาลือแก วันเกิดตาลือครับก็เลยมารอแซบากับตาลือก่อน โอลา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  ชูไอชู รู้สึกหางจะแหว่งแหว่งเพิ่มนะบุญชูเนี่ย พ่อมหาจำเริญ พ่อทองคำ โอ้โหบุญชูว่า สั่งแก๊สพิษลงครับ หมากัดด่างเด้ โอ้โห โอ้โหมีโชว์9 นิ้วแล้ว บุญชูกัดหูพ่อทองคำ ตามภาษาเด็กนะ ชูบุญชู บุญชูบุญชู เฮ้ย โอ้ พ่อของทองคำจุบัติ โอ้โห โอ้โห เสียงดี หนุ่มน้อย อินโด elephant พ่อมหาจำเริญขอกินแต่เช้าเลย แต่ไม่มีให้พ่อมหาจำเริญกินนะ ชอบช้างนอนอย่างเงี้ยนะ วิ่งไปตบดักสักทีหนึ่ง ดูงาก็ทางอะ พ่อมหาจำเริญทองคำ เจ้าจะร้องกินไปใหญ่ เจ้ายังต้องไปลำปางหนาวมาก ปีที่แล้วไปลำปางนะครับปีนี้อยากไปอีกอยู่ดิ สนุกดีนะ มันชัวก็ได้กระสุนแล้ว เฮ้ย ใครจะพ่นใส่เจ้า ขานี้ก่อน อุ้ย เขากำลังเล่นฝุ่นครับ สีก็เป็นเรื่องปกติของลูกช้าง ระเบิดฟัน โอ้โห มันชูทรายเสกครับ โอ้โห แต่ละดอกนี่เข้าเสาเดียวแล้วเป้ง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 เลย โอ้โหวิธีเริ่มกระจายกระจายแล้ว FC โดนเสาทุกเม็ด โอ้โห นี่เข้าเป้าทุกเม็ดเลยครับกระสุนเนี่ย แต่ว่ากระสุนลูกไม่ใหญ่นะ แหม โอ้โห โอ้โห โยนใส่ทองคำเอาคักคัก เอาคักคักมาช่วยคักคัก นี่โยนใส่เพชรทองคำโอ้โหเรามาเหยียบบวกโอ้โหขุยอะไรวะ ขุยเนี่ย เขาเป็นญาติกับบุญครองไหมครับ อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับ บุญชูสายโหดดูหน้าหนาหนา หน้าหนาหนา ตระกูลบุญโอ้ นี่โยนใส่ทองคำไอ้หนูล้อเล่นโยนใส่ตัวเอง ทำให้คนกลัว สร้างหมอกให้ตัวเองให้อากาศ หนาวๆไม่ ไปกดใครมานะลูก กดให้บักเสียแหละ กดให้บักเสีย นี่ไปยืนแอคเท่ นี่คือถิ่นของข้า มันผู้ใด อะไรนะ บุญชูเราต้องเชิดชู เราสู้เราสู้เป็นกีฬาสีโอ้โหให้ขอนไม้แทงดากอีกโอ้โห โอ้ยมีแหงดากเด้ โอ้ยโอ้ยอุตส่าห์แบบเก็บความลับมาตั้งนาน ให้ขอนไม้แทงดากพนะโอ้ย นี่เน่ นี่เน่ นี่เน่ขอนไม้แทงดากโอ้โห มาแม่มาแม่ มีแห้งไรขอนไม้แทงดัก ไปหามิ่งไหมคะ ก็คงไม่ได้ไปนะครับตอนเช้าๆ ว่าจะไปดู ควายครับ มองขอนไม้เล็งก่อนเล็งก่อน เล็งก่อน เล็งก่อนเล็งก่อน เหยียบขอนไม้ไป เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ หนามากครับ รับรองเลยว่าถ้าอายุเท่าไอ้บัวนี่คือ ใหญ่กว่าไอ้บัว แต่ว่าณตอนนี้นะที่ใหญ่กว่าถ้าโตไปนี่ บัวบานใหญ่กว่านะครับ เนื่องด้วย พ่อแม่บัวบาน กับพ่อแม่บุญชูเนี่ย แม่บัวบานก็ใหญ่กว่าแม่บุญชูพ่อบัวบานก็ใหญ่กว่าพ่อบุญชูครับ แต่ เราอย่าลืมนะครับว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้เพื่อพาเราไง พ่อเตี้ยแม่เตี้ยพาเรามาสูง บัวบานยังไม่ใส่ชุดบิกินี่เลย จะปุ๊บโอ้ยเอาขอนไม้แทงดากก่อน จะเอ้ยเอ้ย ปึ๊บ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  เฮ้ยจึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บหมุนติ้ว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  โอเคครับเดี๋ยวเราไป ดูพระเอกลือ ใส่บาตรกันนะครับ สวัสดีครับ